ลาล่า สวนกลับคนทักท้องพร้อมฟาดนิ่มหุ่นมีอันจะกินพอดีรวย ด้วยมารยาทไม่ควรถาม ลาล่าอาสยาม สวนกลับคนทักท้องฟาดนิ่มหุ่นมีอันจะกินพอดีรวย เรียกได้ว่าอาการปรี๊ดปะทุขึ้นมาเบาๆเลยทีเดียว สำหรับนักร้องนักแสดงสาวอารมณ์ดี ลาล่า อาสยาม ที่อวดลุคสวยเฉิดฉายบนพรมแดงงานอีเวนต์อยู่ดีๆก็มีชาวเน็ตมาทักท้วงเรื่องท้อง เพราะคาดเดาจากหุ่นที่ดูมีน้ำมีนวลขึ้นของสาวเจ้า ซึ่งล่าสุด วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวลาล่าก็ได้โพสต์คลิปขณะที่เจ้าตัวกำลังเดินอวดความสวยบนพรมแดง พร้อมกับมีคอมเมนต์คำถามจากชาวเน็ตที่ทิ้งไว้ถามเธอว่าท้องหรือเปล่าคะดูมีน้ำมีนวลขึ้น ซึ่งงานนี้สาวเจ้าก็ได้ลงเสียงตอบกลับอย่างชัดเจนว่า ลาล่าจะมาตอบคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ทักทายกันด้วยมารยาทไม่ควรถามค่ะ ลาล่าอายุ สี่สิบสอง แล้วนะ มีลูกชายสองคนส่วนหุ่นที่เป็นอย่างนี้ พอดีรวยมีอันจะกินสบายใจแล้วนะคะ โอเค และนอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตอีกรายคอมเมนต์ถามไว้ว่าเขาน่าจะเห็นว่าเพิ่งแต่งงานหรือเปล่าคะ เลยคิดว่าจะมีน้อง งานนี้สาวลาล่าก็ได้ฟาดกลับผ่านทางแคปชั่นว่า หุ่นมีอันจะกินคะ ส่วนเรื่องการแต่งงานยังไม่เคยแต่งงานนะคะ ใครเคยเห็นงานแต่งลาล่าส่งหลักฐาน คลิป รูปถ่ายมาได้เลยให้รูปละ หนึ่งแสนบาท ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับที่ติดตามต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ บ้างก็ชื่นชมความสวย และบ้างก็ติติงเรื่องมารยาทในการถามของชาวเน็ต เช่นเขาน่าจะเข้าใจผิดตอนงานคุณลูลูแน่ๆเลยค่ะ อวบแล้วรวยอวบไปเถอะค่ะ สวยค่ะแบบนี้สวยน่ารัก คนไทยบางคนยังไม่มีมารยาทตามสากล ทักเรื่องหุ่นอ้วนขึ้นดำขึ้นอะไรพวกนี้ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง สวยสง่ามากครับความคิดเห็นส่วนตัวนะ พี่ล่าจะท้องหรือไม่ท้องมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครนะ มารยาทนิดนึงก็ได้นะ ที่จะพูดจะเมนอะไรอะ ถึงท้องเขาก็มีปัญญาเลี้ยงจ้า เรื่องส่วนตัวอย่ายุ่งเลยค่ะ เราสวยเราเลิศอย่าไปให้ค่าค่ะ คนถามกับบ่อมีมารยาทโพแดโพเนาะ เขาน่าจะจำผิดคน สวยมากค่ะ และอื่นๆ